คลิปนี้จะมาบอกวิธีการตั้ง repeater อย่างง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นให้เราตั้งความถี่ที่เราต้องการเข้าไปก่อน เช่นความถี่ หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดห้า หนึ่งสี่ห้าหก เจ็ดห้า เราก็จะเมมลงไปที่ช่องหนึ่งโดยการกด เอ็ม อาร์ ปุ่ม เอ็ม อาร์ แช่ไว้ พอหน้าจอมันขึ้นแบบนี้แล้วให้เรากดลูกศรลงมา เพราะเราจะตั้งไปที่ช่อง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จากนั้นกด เอ็ม อาร์ แช่ไว้ ห้า วิ มันจะขึ้น Mem In นะฮะ เสร็จแล้วให้เราตั้งความถี่ พักส่งก็คือ หนึ่งสี่ห้า ศูนย์เจ็ดห้า เสร็จแล้วจากนั้นให้กด เอ็ม อาร์ แช่ไว้ เราจะทำการทับมันนะฮะ เอาช่องไปทับมัน เมื่อกี้เราตั้งไว้ที่ช่องหนึ่ง สังเกตว่าที่หน้าจอมันจะขึ้นเป็น ศูนย์ศูนย์สอง ให้เรากดลูกศรลงมาหนึ่งกิก นะฮะ มันจะเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เสร็จแล้วให้เรากด พี สอง กดปุ่ม พี สอง แช่ไว้ มันจะขึ้น Mem In นะครับ เสร็จแล้วให้เรากด ให้เรากดปุ่ม เอ็ม อาร์ เห็นไหมฮะ หน้าจอก็จะขึ้นเป็น หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดห้า เวลากดส่ง มันก็จะเป็น หนึ่งสี่ห้าศูนย์เจ็ดห้า ครับ ทีนี้ ช่อง repeater เราเนี่ยมันก็จะมีช่องโทน นะฮะ ให้เราตั้งโทนด้วย วิธีการตั้งโทนคือให้เรากดปุ่มสองขีดเนี่ยแช่ไว้ หน้าจอก็จะเข้าไปที่เมนู ให้เราไปที่เมนูแปด ไปที่เมนูแปด มันจะเขียนว่า ซี ที ซี เอส จากนั้นให้กดสองขีดนี่อีกหนึ่งครั้ง นะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ การตั้งโทนเราจะต้องตั้งโทนทั้งภาครับและภาคส่งให้ตรงกันนะครับ สังเกตว่าลูกศรชี้ที่ ที เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ให้เรากดสองขีดนี่หนึ่งครั้ง นะมันก็จะกระพริบ เราจะใช้โทนที่หกสิบเจ็ดนะครับ หกสิบเจ็ด นะฮะ หกสิบเจ็ด พอได้แล้วให้เรา กดสองขีด เอ่อ ไม่ต้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพอได้แล้วให้เรากดลูกศรลงมา เอ่อ ขอขออภัยครับ พอได้แล้วให้เรากดปุ่มสองขีดเนี่ยหนึ่งครั้งยืนยัน เสร็จแล้วกดลูกศรเลื่อนลงมา มาที่ อาร์ เอ็กซ์ เราก็ตั้งให้เป็นหกสิบเจ็ดเหมือนกัน ก็กดสองขีดอีกหนึ่งครั้ง ครับ ดูแล้วไม่เข้าใจสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องทำตามทุกขั้นตอนนะครับ นี่ฮะ สังเกตว่าเราจะตั้ง ที เอ็กซ์ หกสิบเจ็ด อาร์ เอ็กซ์ นี่ต้องเป็นหกสิบเจ็ด พอได้แล้วกดสองขีดยืนยัน มันก็จะค้างหมด ปิดเครื่อง เปิดใหม่อีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วให้เรากดสองขีดเนี่ยแช่ไว้อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะไปที่เมนูที่ ยี่สิบเก้า เพื่อทำการใส่ เอ่อบังคับให้ใส่โทน เมื่อกี้เราตั้งความถี่โทนไปแล้วนะฮะ ทีนี้เราก็จะมาตั้งคำเอ่อบังคับให้มัน ไปใช้เกี่ยวกับโทนนะฮะ squelch เห็นไหมฮะ เข้าไปที่เมนู ยี่สิบเก้า เมนูที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ไปที่เมนู ยี่สิบเก้า มันเขียนว่า S เอส คิว แอล Type สังเกตว่ามันจะเป็น off ให้เราเปลี่ยนเป็น on นะฮะ กดลูกศรหัวขึ้นไปเรื่อยๆ ค้นหาคำว่า ที เอส คิว แอล พอได้แล้วให้เรากดสองขีดในอีกหนึ่งครั้ง ครับ แล้วก็กดส่งอีกหนึ่งที เห็นไหมฮะ หน้าจอก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ นะครับ ทีนี้ให้เราทำการเมมเก็บไว้เลยโดยการกดกดมาแช่ไว้ อ๋อไม่ต้องกดแล้วครับ เพราะว่ามันมันถูกบันทึกในช่องเมมอยู่แล้ว แล้วก็กด วี เอฟ โอ ออกมาได้เลย ถ้าเราจะใช้เราก็กด เอ็ม อาร์ มันก็ได้ตามนี้แหละครับ ที่หน้าจอขึ้น ยกเลิกเราก็กด วี เอฟ โอ ครับ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับวิธีการตั้ง รีพีทเตอร์ อย่างรวดเร็วทันใจนะฮะ